ความกรอบต้องฟังเสียงที่ผมเคี้ยวนะ ค่อนข้าง กรอบกรอบกรอบ
ผมมีสินค้ามานำเสนอ
วันนี้ผมมี อาหารว่าง ว่างมาก นี่คือ ปลาทอด ปกติเราจะเห็นปลาทอดที่เป็นเป็นแผ่นนะ แต่นี่เป็นปลาทอดที่เป็นเส้น ชุบแป้งทอดกรอบด้วย ความกรอบต้องฟังเสียงที่ผมเคี้ยวนะ ค่อนข้าง กรอบกรอบกรอบ เป็นสินค้าที่ผมอยากนำเสนอให้มีติดรถติดบ้าน ติดที่ทำงาน ติดตัวได้ทุกที่ฮะ กินเพลิน เคี้ยวกรอบ กินกับเครื่องดื่มแบบไหนก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็น กินกับกาแฟตอนเช้า หรือ กินกับน้ำเปล่าทั่วๆไป ต้องบอกว่ามื้อเช้าสำคัญฮะ มีปลากรอบ เป็นเส้นอย่างนี้ติดตัว แล้วมันจะช่วยคุณอิ่มท้อง พร้อมสู้กับ การทำงานในแต่ละวัน แล้วยิ่งช่วงนี้ work from home ต่อให้คลายล็อกดาวน์ การใช้ชีวิตของเราจากนี้ไปมันต้องง่ายขึ้น ผมแนะนำฮะ ถ้าคุณได้ลองคุณจะติดใจ
ว่าในวันข้างหน้าเธอจะติดใจ
เหมือนที่ผม กินไม่หยุดเลยตอนนี้ สนใจสินค้าตัวนี้นะฮะ ทักมาทาง ทักผมได้ แล้วผมจัดการ จัดส่งไปให้ ขอบอกว่า กรอบกรอบ เพลินครับ สนใจทักมา ไปละ
ผมมีสินค้ามานำเสนอ เพื่อเธอจะสนใจเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ไม่ใช่มือสองของแท้แกะกล่อง ทดลองใช้ก่อนได้ไหมว่าในวันข้างหน้าเธอจะติดใจ